สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room กับผมพี่มิกนะฮะ วันนี้เนี่ยเราก็มาในวิดีโอกันพลารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งกันพลาตัวนี้นะครับค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมเนี่ยไปซื้อมาจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยู่ในเพจเนี่ยอาจจะรู้ว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นมานั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์การไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็การไปซื้อกันพลาตัวนี้ให้ฟังนะครับผมตอนจบวิดีโอนั่นเองนะฮะถ้าใครอยากดูเนี่ยตอนจบวิดีโอก็อยู่ดูต่ออีกนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาดูกันดีกว่าครับสำหรับจิม สำหรับจิมในวันนี้นะครับผมก็มาจากภาค Gundam Build Fighter อีกแล้วนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าภาคนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเนื้อเรื่องนี่ค่อนข้างจะปัญญาอ่อนเลยนะฮะเพราะว่าสำหรับจิมตัวนี้เนี่ยที่มีชื่อว่ากันพลามาเฟียจิมนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกันพลานะครับที่ใช้โดยกลุ่มกันพลามาเฟียครับผมที่จะใช้การต่อสู้ของกันพลาเนี่ยไปทำเรื่องชั่วนั่นเองนะครับซึ่งแค่ฟังเนื้อเรื่องก็รู้แล้วนะครับว่ามันค่อนข้างจะปัญญาอ่อนนั่นเองนะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าอีเนื้อเรื่องปัญญาอ่อนนี่แหละทำให้เรามีกันดั้มจิมเวอร์ชั่นเท่ขนาดนี้ให้ต่อกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยแทนที่จะพูดถึงไอ้จิมจิมตัวนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงจิมตัว original แล้วกันนะครับผมที่เขานำมาดัดแปลงเป็นจิมตัวนี้นะฮะก็ต้องขอพูดถึงเนื้อเรื่องของกันดั้มภาคแรกกันก่อนเลยนะฮะ ในเนื้อเรื่องของกันดั้มภาคแรกนะครับก็จะมีอยู่2ฝั่งนะครับผมที่ต่อสู้รบกันนั่นเองนะครับก็จะมี ฝั่งซีออนนะครับผมแล้วก็ฝั่งสหพันธ์โลกนั่นเองนะฮะซึ่งเหตุผลเนี่ยก็ยุ่งยากซับซ้อนนะครับผมก็ให้ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะสรุปว่าฝั่งซีออนเนี่ยได้สร้างหุ่นยนต์นะครับผมหรือสิ่งที่เรียกว่า mobile suit ขึ้นมานั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ทำให้สหพันธ์โลกเนี่ยเสียเปรียบอย่างมากนะครับผมดังนั้นทางสหพันธ์โลกนะฮะจึงตั้งโปรเจกต์ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสร้าง mobile suit ของตัวเองนะครับที่มีสมรรถนะนะครับสูงกว่าหุ่นของซีออนนั่นเองนะฮะซึ่งผลสำเร็จออกมานะครับก็ได้กำเนิดขึ้นนะฮะเป็น RX 78 หรือว่ากันดั้มนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็น mobile suit นะครับที่ประสบความสำเร็จมากนะฮะเพราะว่าฝั่งซีออนเนี่ยไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับทั้งในเรื่องพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันนั่นเองนะฮะ แต่ว่าการที่จะสร้างกันดั้มขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลมากเลยนะครับแล้วหุ่นตัวเดียวเนี่ยมันไม่สามารถเอาชนะสงครามได้นะครับดังนั้นทางสหพันธ์โลกเนี่ยจึงวางแผนนะครับที่จะสร้างกันดั้มครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ราคาลดลงมานั่นเองนะฮะที่ใช้ทรัพยากรน้อยกว่าแล้วก็สามารถสร้างได้ในเวลาที่เร็วกว่านั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่น mass product นั่นเองนะฮะหรือรุ่นผลิตจำนวนมากนะครับ และผลที่ได้นะครับก็คือ GM หรือว่าจิมนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหุ่นที่สมรรถนะนะครับเทียบชั้นกับกันดั้มไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าข้อดีก็คือสามารถผลิตได้จำนวนมากนั่นเองนะครับถึงสุดท้ายนะครับกันดั้มเนี่ยจะเป็นพระเอกนะครับแต่ว่าเหล่าผู้ที่เอาชนะสงครามให้กับสหพันธ์โลกเนี่ยก็คือเหล่าจิมนั่นเองนะครับถึงแม้ในเรื่องเนี่ยจิม 90% เลยนะครับที่โผล่เข้ามาในหน้าจอนะครับส่วนมากจะไม่รอดนะครับเพราะว่ามันเป็นหุ่นที่กระจอกมากเลยนะฮะสมรรถนะเนี่ยเรียกว่าอ่อนกว่าหุ่นฝั่งซีออนอีกนะครับแต่ว่ามีปืนเลเซอร์นะครับที่มีพลังโจมตีสูงมากนะฮะสามารถทำลาย mobile suit ได้ในนัดเดียวเลยนะครับ และเนื่องจากจิมนะครับผมเป็นหุ่นที่ผลิตได้ง่ายนะครับดังนั้นจึงมีหลายเวอร์ชั่นมากมายเลยนะครับที่สร้างมาเพื่อใช้ในจุดประสงค์ต่างๆนะครับเช่นจิม sniper หรือว่า Power จิมเป็นต้นนะครับผมซึ่งส่วนมากในเนื้อเรื่องแล้วนะครับจิมก็จะเป็นแค่ลูกกระจอกโผล่มาตายเฉยๆนะครับแต่ว่าก็จะมีบางครั้งเหมือนกันนะครับที่จิมเนี่ยจะได้รับบทที่สำคัญในซีรีส์กันดั้มนั่นเองนะครับผม
ロングビームライフルスタンバイ OK。冷却システム OK。
ทีนี้เราก็กลับเข้าสู่ในเรื่องของภาค Build Fighters นะครับซึ่งภาคนี้เนี่ยจะเป็นการนำกันพลานะครับจากภาคก่อนๆเนี่ยมาดัดแปลงนั่นเองนะครับเพื่อเอามาแข่งขันต่อสู้กันนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าจิมจิมตัวเนี้ยก็ได้รับการดัดแปลงนะครับมาจากจิมเวอร์ชัน original นั่นเองนะฮะสำหรับจิมกล่องนี้นะครับผมซื้อมาในราคาประมาณ 1,700 เยนนะฮะซึ่งผมก็ลอง search ราคาในเมืองไทยดูนะครับก็กล่องละประมาณ 530 บาทเท่านั้นนะก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะฮะซึ่งในกล่องนี้นะครับก็จะมี runner ให้ 6 แผงด้วยกันนะครับแล้วก็1 polycap นั่นเองนะฮะสำหรับสติกเกอร์นะครับต้องบอกว่าถูกใจมากเลยนะครับมีน้อยสุดๆไปเลยนะครับสำหรับใช้แค่แปะที่ส่วนหัวเท่านั้นเองนะฮะ ว่าแล้วก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับก็วิธีต่อก็เช่นเดิมนะครับ basic สุดๆเลยนะฮะก็แค่ตัดออกมาใช้มีดเหลาหน่อยๆนะครับแถมด้วยการเพิ่มรายละเอียดเล็กน้อยนะครับด้วย Gundam marker นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อเลยนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับจิมจิมนั่นเองนะฮะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์นะครับผมเท่เกินกว่าจะเป็นหุ่นลูกกระจอกเลยนะฮะเทียบกับดีไซน์เวอร์ชั่นเก่าแล้วนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบหุ่นลูกกระจอกอยู่แล้วนะฮะแต่เหตุผลเดียวที่ผมไม่ซื้อพวกจิมเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหลี่ยมไปหน่อยนะครับผมมันดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะฮะพอทำออกมาเป็นโมเดลแล้วนะครับโดยเฉพาะส่วนที่เป็นกระโปรงนะครับที่เป็นแบบเรียบๆเลยมันดูไม่สวยเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับไม่เหมือนกับ Gundam Build Fighter ตัวอื่นๆนะฮะที่จะนำชุดโมเดลเก่าๆเนี่ยมาทำขายใหม่นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะครับว่าเขาเนี่ยทำใหม่หมดตั้งแต่ต้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดได้จับโมเดลตัวนี้เนี่ยจะรู้ได้ทันทีเลยว่ามันเป็นรุ่นใหม่นั่นเองนะฮะสำหรับโมเดลนะครับเพราะว่าจุดขยับเนี่ยเรียกว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับผม โย โย นอกจากนั้นนะครับที่ส่วนตัวของโมเดลเนี่ยยังสามารถแยกออกมาได้ด้วยนะครับดึงออกมาประมาณนี้นะฮะซึ่งก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของโมเดลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ผมเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกเลยนะฮะคิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน RG มีหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่เคยต่อ RG เหมือนกันแต่ว่าคิดว่าจะลองซื้อมาต่อเหมือนกันนะฮะเดือนหน้าให้เดาว่าตัวอะไรนะครับผม และอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่ามันเป็นโมเดลรุ่นใหม่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าจุดขยับของจิมเนี่ยทำออกมาได้สุดยอดมากเลยนะครับตัวนี้สามารถทำท่าที่โมเดลตัวอื่นๆเนี่ยไม่สามารถทำได้นั่นเองนะฮะอย่างเช่นท่าคุกเข่าเป็นต้นนะครับสำหรับท่าคุกเข่านะครับมันฟังดูเหมือนจะง่ายๆนะฮะแต่ว่าสำหรับโมเดลกันพลาแล้วเนี่ย จำนวนโมเดลเนี่ยที่สามารถทำท่าคุกเข่าแล้วยังดูดีอยู่เนี่ยเรียกได้ว่านับได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำข้อต่อการขยับออกมาได้ดีมากเลยนะฮะมันจึงสามารถคุกเข่าได้อย่างสวยงามนั่นเองนะฮะทีนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ที่มากับจิมจิมกันดีกว่านะครับ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องนี้นะครับเราจะได้โล่ปืน beam spray gun beam saber 2อันแล้วก็หัวอีก2หัวนั่นเองนะครับผมซึ่ง beam saber นะครับ1อันเนี่ยจะเก็บอยู่ที่ส่วนหลังนะฮะส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเก็บไว้ในโล่ของจิมนั่นเองนะครับสำหรับปืนของจิมนะครับก็หน้าตาเหมือนแบบเวอร์ชัน original เลยนะครับมีความแตกต่างแค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะส่วนดาบ saber เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันมาตรฐานนั่นเองนะครับส่วนโล่เนี่ยมีความแตกต่างนิดนึงนะฮะตรงที่จะมีไอ้ส่วนเหลืองๆเนี่ยยื่นออกมานอกโล่นั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะมาพูดถึงส่วนหัวกันนะครับสำหรับกันพลากล่องนี้เนี่ยมีหัวให้เลือกทั้งหมด3แบบด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นหัวจิมแบบเวอร์ชั่นธรรมดาอยู่นั่นเองนะครับที่แถมมาอีก2หัวนะครับก็จะมีจิม Custom Head นะครับซึ่งหัวรูปแบบนี้นะครับจะเป็นหัวของจิมที่เป็นหัวหน้าหน่วยนั่นเองนะฮะซึ่งก็สามารถเห็นได้ในจิมเวอร์ชัน Commander Type นั่นเองนะฮะซึ่งตามเนื้อเรื่องนะครับหัวรูปแบบนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์ตรวจจับที่มากกว่านั่นเองนะครับเหมาะกับผู้ที่เป็นหัวหน้าหน่วยของจิมนั่นเองนะฮะ อีกหนึ่งหัวนะครับมีชื่อว่า DOME นะครับหรือว่าโดมนั่นเองนะฮะซึ่งหัวนี้นะครับมาจากกันดั้มภาค X นะครับผมซึ่งภาคนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับก็เลยไม่รู้ว่าไอ้โดมเนี่ยมันย่อมาจากอะไรนะครับแต่ว่าแถมมาก็ขอบคุณละกันนะฮะ ถึงแม้ในกล่องจะมีให้3หัวนะครับแต่ว่าก็มีตัวให้แค่ตัวเดียวนะครับผมดังนั้นอยากได้หัวไหนก็ต้องเลือกเอาหัวหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดใครใจป้ำนะครับผมจะซื้ออีก2กล่องก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้มีจิมจิมยืนกันครบทีมนั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมขอเลือกหัวแบบ original ก็พอแล้วฮะ ทีนี้เนี่ยที่โมเดลของจิมจิมนะครับจะเห็นว่ามันมีรูกลมๆเนี่ยที่เป็นช่องว่างอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขามีไว้สำหรับติด part เสริมนั่นเองนะฮะเพราะว่ากันดั้มภาคนี้เนี่ยเขาจะมีชุดแพ็คขายเสริมนะครับที่จะเป็นพวกอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งไอ้รูตามตัวเนี่ยเราก็สามารถเอาอุปกรณ์พวกนั้นเนี่ยมาติดเสริมได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์อะไรจะติดนะครับเขาก็ยังมีชิ้นส่วนนะครับสำหรับปิดรูเหล่านี้นั่นเองนะฮะเพื่อที่จะทำให้หุ่นเนี่ยมันดูสวยงามนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ สำหรับโมเดลตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอเคทุกอย่างเลยนะฮะจะมีจุดที่ผมไม่ชอบอยู่จุดหนึ่งนะครับก็คือไอ้ส่วนของ booster นะครับไอ้ตัวเทอร์โบเนี่ยมันหลุดออกมาบ่อยมากเลยนะครับแล้วชิ้นส่วนมันก็เล็กด้วยนะฮะดังนั้นก็ระวังด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำหายกันนะฮะสรุปแล้วนะครับจิมจิมนะฮะเป็นโมเดลลูกกระจอกนะครับที่ทำออกมาได้คุณภาพเกินลูกกระจอกมากเลยนะครับต้องบอกว่าคุณภาพของโมเดลตัวนี้เนี่ยดีกว่าหุ่นพระเอกหลายๆตัวซะอีกนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการนำหุ่นรุ่นเก่านะครับมาดีไซน์ใหม่เนี่ยได้สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วสำหรับการขยับของโมเดลตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเดลที่ขยับได้ดีมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นโมเดลระดับ HG นะครับที่จุดขยับเนี่ยดีที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาในเร็วๆนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกันพลาอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะฮะกับโมเดลตัวนี้นะครับสำหรับหุ่นจิมนะครับผมซึ่งเป็นตัว original นะครับที่นำมาดัดแปลงเป็นตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพระเอกนะครับแต่ก็คอยปิดทองหลังพระนะครับอยู่เบื้องหลังเหล่าตัวเอกทั้งหลายนั่นเองนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้ทำออกมาเป็นโมเดลที่คู่ควรกับจิมนั่นเองนะฮะดังนั้นก็พลาดไม่ได้เลยนะครับกับจิมจิม ก็จบลงไปแล้วนะครับกับวิดีโอรีวิวกันพลานั่นเองนะฮะทีนี้เนี่ยก็มาในตอนจบนะครับอย่างที่สัญญาไว้ว่าจะเล่าให้ฟังนะครับว่าไปญี่ปุ่นมาเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับก็เดือนมีนานะครับผมที่ผ่านมานี่แหละผมก็ได้มีโอกาสไปทำงานนะครับก็เลยมีโอกาสได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับมีเวลาครึ่งวันด้วยกันนะฮะดังนั้นก็ออกจากโรงแรมนะครับก็ไปที่ย่านชิบูย่าก่อนเลยนะครับโดยก็นั่งรถไฟไปนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าระบบรถไฟของญี่ปุ่นเนี่ยดีมากเลยครับประเทศสารขันเทียบไม่ได้ครับบอกตรงๆทีนี้เมื่อไปถึงชิบูย่านะครับเราก็ไปตามดูตึกนี้ก่อนเลยนะครับผมไม่รู้หรอกนะฮะว่ามันเรียกว่าตึกอะไรนะครับขอเรียกว่าตึก109แล้วกันซึ่งตึกนี้เนี่ยก็เคยถูกทำลายนะครับในหนังก็อดซิลล่า 2000 นั่นเองนะฮะซึ่งถูกทำลายโดยเมกากิลัสนั่นเองนะครับ
รองบัญชาการมีสัตว์ประหลาดโผล่มาอีกตัวแล้ว ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้วครับ
และนอกจากนั้นนะครับก็ได้แวะไปเยี่ยมฮาชินะครับผมหรือว่าหมาที่รอเจ้าของอยู่นั่นเองนะครับแค่คิดถึงหนังเรื่องนี้น้ำตาก็ไหลแล้วนะฮะซึ่งก็มีเรื่องประหลาดมากเลยนะครับขณะที่ผมกำลังถ่ายรูปอยู่เนี่ยก็มีลุงคนหนึ่งนะครับเอาแมว2ตัวเนี่ยมายัดไว้ใต้รูปปั้นนี้นั่นเองนะฮะแล้วมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนด้วยนะครับซึ่งก็มาในจังหวะที่ผมถ่ายรูปพอดีนะฮะก็เลยได้รูปสวยๆกับแมว2ตัวนี้มานั่นเองนะฮะและแน่นอนนะครับมาญี่ปุ่นนะครับจะไม่กินซูชิก็ไม่ได้นะครับดังนั้นก็แวะไปเลยครับกับร้านที่มีชื่อว่ามิโดรินั่นเองนะฮะซึ่งซูชิที่นี่นะครับก็ต้องบอกว่าไม่แพงเลยนะครับเทียบกับขนาดนะฮะแล้วก็ราคาในประเทศไทยแล้วเนี่ยซึ่งซูชิแค่ชุดเดียวนะครับบอกเลยว่าชิ้นหนึ่งเนี่ย ชิ้นเกือบจะเท่ากำปั้นเลยนะครับผมแค่ซูชิจานเดียวเนี่ยก็อิ่มไปอีกนานแล้วฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ตามเพื่อนไปช้อปปิ้งอยู่พักหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะฮะแล้วก็มาครั้งแรกด้วยดังนั้นก็เลยเน้นแบบว่าตามเพื่อนไปเที่ยวก่อนนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากตามเพื่อนไปเที่ยวสักพักเนี่ยเพื่อนก็ถามว่าอยากไปไหนหรือเปล่านะฮะแน่นอนนะครับไปญี่ปุ่นนะครับเป็นแฟนกันพลาก็มีที่เดียวที่ให้ไปเท่านั้นนะครับก็คือ Gundam ฟอนโตเกียวนั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนครับเราจะไปดูยูนิคอร์นนั่นเองนะฮะหลังจากหลงทางอยู่ในรถไฟอยู่สักพักนะครับต้องบอกว่ารถไฟญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนเลยนะฮะคือมันไม่เหมือนเมืองไทยนะครับที่จะมีทางออกแค่ไม่ลงซ้ายก็ลงขวาสำหรับรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยบอกได้ว่ามีสัก 11 ทางออกได้นะครับเดินแล้วแบบโอ้โหโคตรจะหลงอ่ะหลังจากข้ามสะพานเรนโบว์บริดจ์นะครับผมหรือว่าสะพานสีรุ้งเนี่ยเราก็มาเกือบถึงกันดั้มฟรอนต์โตเกียวกันแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเห็นตึกนั้นไหมครับ ตึกนั้นนะฮะโดนเมกะกีฬาทำลายนะครับผมเหมือนกันนะฮะ
เริ่มไม่แน่ใจว่ามาตามหากันดั้มหรือว่ามาตามรอยก็อดซิลล่ากันแน่นะฮะแล้วหลังจากการเดินทางมาทั้งวันนะครับเราก็ได้พบกันดั้มยูนิคอร์นจนได้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าการที่ได้ไปยืนตรงนั้นเนี่ยแล้วได้รู้ถึงแบบสเกลของไอ้กันดั้มตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันใหญ่จริงๆนะฮะคือดูในรูปเนี่ยมันดูเหมือนใหญ่แล้วนะแต่ว่าพอไปยืนตรงนี้เนี่ยแบบโอ้โหมันใหญ่มากนะฮะแล้วแบบพอไปยืนอยู่ข้างหน้ามันแล้วแบบมีแววตามันรู้สึกเหมือนว่าโดนกันดั้มยูนิคอร์นมองอยู่นะฮะเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกเลยนะฮะพี่แม็กนะครับเคยมาญี่ปุ่นครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งพี่แม็กเนี่ยมาตอนที่ยังเป็น RX 78 อยู่ครับพี่แม็กบอกว่าแค่ยืนมองไอ้กันดั้มเนี่ยก็น้ำตาไหลแล้วนะครับผมถ้าไม่ได้เห็นเวอร์ชันแรกเนี่ยไม่เข้าใจหรอกฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็เสียดายเหมือนกันนะครับไม่ได้มาตอนที่เป็น RX 78 นะครับแต่ว่าได้มาเห็น RX Zero ก็สุดยอดเหมือนกันฮะแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่มาไม่ทันเวลาที่เขาโชว์แปลงร่างนะครับ แต่หลังจากดูเวลาแล้วเนี่ยเขามีโชว์ทุก1ชั่วโมงนะครับผมดังนั้นผมก็เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับก่อนที่เขาจะมีโชว์อีกรอบนะฮะดังนั้นก็ขอขึ้นไปเยี่ยมนะครับ museum ของกันดั้มข้างบนนะครับ ซึ่งข้างบนนะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์กันดั้มนั่นเองนะฮะก็จะมีโชว์พวกขั้นตอนการผลิตกันดั้มนะครับแล้วที่เจ๋งที่สุดเนี่ยก็คือมีโชว์โมเดลนั่นเองนะครับซึ่งก็มีโมเดลของกันดั้มนะฮะตั้งแต่ภาคแรกนะครับจนถึงภาคสุดท้ายกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีพวกโมเดลนะครับที่ผมไม่เคยเห็นขายในไทยมาก่อนด้วยนะฮะ ซึ่งไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับก็ต้องมีกันดั้มติดตัวกลับไป1ตัวนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมวางแผนว่าจะมาซื้อเยเกอร์ที่นี่นะฮะเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นของบันไดเหมือนกันนึกว่าจะมีขายนะฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ยมีแต่กันดั้มเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันแบบเวลามันเร่งรัดมากเลยนะฮะเพื่อนก็รีบกันดั้มก็ต้องไปดูก็เลยแบบ เห็นอะไรก็คว้ามาก่อนเลยนะครับซึ่งไอ้ที่คว้ามาเนี่ยก็คือจิมจิมนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ใกล้จะถึงเวลา1ทุ่มตรงแล้วนะครับพวกผมเนี่ยก็รีบลงมารอหน้ายูนิคอร์นเลยนะครับเพื่อรอดูโชว์การเปลี่ยนร่างนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ฝนตกนะครับค่อนข้างจะหนักอยู่นิดนึงนะฮะแต่ว่าผู้ชมเนี่ยก็ไม่หนีไปไหนกันเลยนะครับทุกคนเนี่ยรอดูกันดั้มอย่างใจจดใจจ่อนั่นเองนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อถึงเวลานะครับ อันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นความเปิ่นของผมนะฮะเพราะว่าผมถือกล้องอยู่นานมากเลยนะครับคิดว่าทำไมมันถึงไม่โชว์สักทีนะฮะผมก็กะว่าจะประหยัดแบตโทรศัพท์นิดนึงขอกดปิดโทรศัพท์ไปก่อนแล้วกันเหมือนปิดกล้องไปก่อนอะแล้วทีนี้พอมันโชว์เนี่ยผมก็ชูกล้องขึ้นไปแล้วนะแต่ว่าผมเนี่ยลืมกดอัดนะฮะดังนั้นก็เลยไม่มี footage มาให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็เพื่อนๆก็ไม่พลาดอะไรไปเยอะหรอกครับเพราะว่ารอบที่ผมไปดูเนี่ยมันเป็นเหมือนรอบ soft show มันไม่ได้แปลงร่างทั้งตัวนะฮะมันเปลี่ยนแค่ตรงเข่าเท่านั้นนะครับที่เจ๋งเนี่ยก็คงต้องบอกว่าเขาเปิดเป็นเพลงธีมกันดั้มภาคแรกนะฮะแล้วด้านหลังเนี่ยก็ฉายเป็น OP ของภาคแรกนั่นเองนะครับแต่ว่าที่สุดยอดไปเลยนะครับก็คือใน OP ของภาคแรกนะฮะดันมียูนิคอร์นอยู่ข้างในด้วยครับก็คือข้างๆ RX 78 เนี่ยมี RX 0 อยู่ด้วยนั่นเองนะครับคือบินอยู่ข้างกันเลยฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับผมที่เป็นแฟนกันดั้มนะฮะซึ่งผมก็ลองหาคลิปนั้นใน YouTube นะครับเหมือนจำได้ว่าเคยเห็นเนี่ยแต่ก็หาไม่เจอเหมือนกันนะฮะสำหรับคนที่อยากดูโชว์การเปลี่ยนร่างเต็มๆแล้วเนี่ยก็สามารถหาดูได้ใน YouTube เลยนะครับมีอยู่มากมายเลยทีเดียวนะฮะ ก่อนกลับนะครับก็เลยแวะบิดกาชาปองก่อนนะครับก็ไปบิดก็อดซิลล่าออกมา2ตัวนั่นเองนะฮะจริงๆบิดมา3ตัวนะครับแต่ว่าได้ซ้ำตัวหนึ่งก็เลยให้เพื่อนไปนั่นเองนะฮะที่ญี่ปุ่นนะครับเราสามารถคืนไอ้ลูกบอลกาชาปองคืนได้ด้วยนะฮะสมมุติเราเอาไส้ในออกมาแล้วเนี่ยไอ้ลูกกลมๆเนี่ยเราไม่ใช้ใช่ไหมฮะเราก็สามารถ ส่งคืนช่องได้นะครับเพื่อเอาไปรีไซเคิลนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก่อนกลับโรงแรมนะครับเราก็แวะกินราเมงกันก่อนนะฮะก็รสชาติก็โอเคใช้ได้นะครับไม่ได้หวือหวาอะไรนั่นเองนะฮะ และนั่นนะครับก็เป็นการจบการท่องเที่ยวในญี่ปุ่นอันแสนสั้นของผมนั่นเองนะฮะก็ถือว่าประทับใจมากเลยนะครับครั้งหน้าก็หวังว่าจะมีเวลาเยอะกว่านี้นะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดได้ไปอีกเนี่ยก็คงจะแวะไปที่เดิมนะครับเพื่อไปรอดูการโชว์แบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะฮะแล้วแน่นอนถ้าไปก็คงมีการพาติดมือกลับอีกแน่นอนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะและถ้าเกิดมีกันดั้มตัวไหนนะครับที่แนะนำนะฮะอยากให้ผมไปรีวิวต่อเนี่ยก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมชื่อพิมิกนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ
燃え上がれ燃え上がれ燃え上がれガンダム君よ走れ。まだ怒りに燃える星がある。